ใจร่มๆใจร่มๆ พี่กระโดดขึ้นไปบนหลังคาได้ไหมเนี่ย โอ้ย
ก็คือพวกไหนเนี่ย
ชี้โคตรเยอะอะดูดิ
ไหน
ยิงไม่ได้นะ
ยิงได้นะมันถ้าใครมีเก็บเสียงอะ
จะยิงปะล่ะ
ยิงไอ้คนหน้าสี่คนเลยอ่ะ
เจอไม่มีระเบิด
มันอยู่ตรงไหน
สี่คนหลังช่างแม่ง
ยิงไม่ได้มันติดรั้วอย่าโผล่ไปอย่าโผล่ไปเยอะอย่าโผล่ไปเยอะไอ้หนุ่มถอยหลังมา
มากลับมาไม่เห็นมันเราสองคนอะ
ผมยังไม่เจอเลยว่ะ
อีไอ้มันอยู่ด้านล่างเองเนี่ย
ใต้เท้าเหรออ๋อนี่ไง
เออด้านทางขึ้นอ่ะ
โอ้โห
กี่ตัววะ
มีหนึ่งตัวตรงท้ายรถนะจัดเก็บของอยู่
ไหมยิงไหม
หาเหลี่ยมอ่ะต้องหามุมอ่ะ ได้
ตรงนี้นี่ยิงได้
ติดไอ้นี่
ตรงนี้ยิงได้เนี่ย
ติดไอ้นี่ป่ะพี่ติดรั้วป่ะ
ตรงผมยิงได้นะ
เอาตัวไหนก่อนว่ามา
มาดูนี่มาดูนี่มาดูตรงผมเนี่ย
ตัวด้านหน้าที่ถือปืนอ่ะเห็นปะจุดดับขนาดเลย
มึงเอาตัวที่มึงเห็นที่มันถือ M Mark 18ป่ะยิงมึงก่อนนะเกี่ยวไหมรอก่อนนะ
ใช่ ยิงไอ้แถวนั้นก่อนอ่ะ ไอ้แถวสองค่อยยิง ดูแล้วแม่งไม่น่ามีปืน
มันยิงแล้วก่อนเลยใช่ไหมไอ้พวกนี้ใช่ไหมที่ยิงเรา
ฝั่งไหนฝั่งชุดดำหรือฝั่งไอ้เสื้ออะไรทะเลทราย
เอาเสื้อทะเลทรายไหมเสื้อสีแดงๆอ่ะ
ถือปืนใช่ไหมฝั่งพวกถือปืนใช่ไหม
เสื้อแดงเจ็บนะ ใช่ปะ
เสื้อแดงนี่ไม่แน่ใจว่ะมันทำอะไรไม่รู้ยืนเหมืออะไรไม่รู้ยืนดูของอะไรไม่รู้อยู่ น่าจะเป็นงั้น
ตัวมันโยกอ่ะ
น่าใช่ ตัวแดงไม่เป็นไรมันอยู่ไกลมันไม่อยู่ใกล้ที่นี่ที่กำบังถึงอยู่เข้ากำบังแล้วก็ยิงมันได้ ไอ้ฝั่งเนี่ยอันตราย
ยิงไหมตัดสินใจให้หน่อย
ยิงปุ๊บก็คือการยิงเสร็จแล้วมันตายเอาเสียหายเยอะที่สุดอะเสร็จแล้วเราถอนเลย
ยิงได้นะ
เอามึงเห็นตัวที่ถือปืนปะมึงเห็นตัวที่ถือปืนไหมแป๊บนึงรอก่อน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  รอแป๊บเห็นตัวที่ถือปืนนะเอาตัวถือปืนก่อนนะ
ไป
ล่วงหนึ่งพี่ล่วงหนึ่งหัวแดงล่วง
ลงสองไปที่รถกลับไปที่รถกลับไปที่รถ
ไอ้ทางสไลด์
ถอนเดี๋ยวมันตาม
ถอนไป
ตามเร็วมันตามเร็วอยู่
ถอนไปเลยถอนไปเลยถอนไปเลยผมไม่ถอนผมไม่ถอนถอนไปเลย
อยู่ไหน
ผมดักมันให้ดักมันให้
อยู่ไหน
พี่ใจอย่าเพิ่งหนีกันดิไปดักทางเข้าด้วย
ยิงดีกว่าหนีทำไมกลับทำ
อย่ากลับอย่ากลับยิงดีกว่า
ข้างหน้าข้างหน้าดันมาแล้วดันมาแล้ว
เออมันดันมาแล้ว
อยู่ไอ้ตรงไอ้นี่เลย
ทำไมมันไม่ขึ้น
ดาว
ช่วยดูหลังให้อีกแรงนึง
เอออย่าเพิ่งข้างล่างข้างล่างอย่าโผอย่าโผอย่าโผพอแล้วพอแล้ว
ข้างล่างไอ้ตรงขาวๆอ่ะ ใกล้ๆรั้ว
ไอ้ใต้ตรงรถตู้เขียวอ่ะ
มันดูผมพี่มันดูผมอยู่ตรงเนี้ยผมอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ทางรถเราจอดอ่ะ
ระวังนะ
เฮ้ยมันเหลือน้อยแล้วดันเข้าไปเอามันได้นะเว้ย เฮ้ยมาเอาตัวนี้ดิมาตัวนี้ดิ
มันเล็งผมพี่ป้อมมันล็อกผมป่ะพี่
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมตรงที่มันหลบอยู่อะที่มันออกมาแล้วมันหลบอยู่อะ ที่มันเป็นตู้สีขาวๆอะ โดนหัว โดนหัวมันพี่โดนหัวมัน จะตายจะตาย
บินมาสักเครื่องบินปะ
ถอน
828 ตอนให้ลง
ดันหรือถอนพี่
อยู่นู่นอยู่นู่นรถอยู่นู่นรถเรา
ขับมานะพี่ขับมานะเดี๋ยวผมรถตรงนี้
อะไรดูด้วยมันจับรถหรือเปล่าถ้ามันจับรถบอกได้ยายเตรียมทางหนีไป
ได้
เลยละพวกนี้มันชื่อไฮยีน่าเลยนะ69เลยหรือยังนะ
แล้วนะถอนแล้วนะ
มันมา
2 8 2 8
เร็ว
มาอยู่ไหนอยู่ไหนขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
มันเรื่องผมอยู่เร็วๆด่วนๆเลยมันเอาปืนพกปืนอะไรกดผมเลยอ่ะ
ระวังหน้าปืนพกมันแรง
ไอ้เหี้ยแม่งให้กู2 เม็ดอะ
ผมเข้าหัวมันทำไมมันไม่ตายวะปืนผมเหมือนพี่ๆพวกพี่อะที่มันมีเก็บเสียงอะ
แววโดนกล่อมหรือเปล่าไม่ตายอะใส่เกาะหรือเปล่า ใส่เกาะก็ได้พวกนี้
น่าจะใช่
ตั้งหมุดปักหมุดแผนที่หน่อยไปที่ฐานทัพ
กลับฐานหรือไปอีกพี่
ฐานทัพฐานทัพ
ฐานกับฐานเบสกับเบสนอนครับ พอแล้วมันเสียของเยอะมาก
RTB ก่อน RTB ก่อน ผ่านลูกปืนมันเล่น จริงอะลูก9 มมผมมีเยอะนะถ้าจะเอาอะ ไอ้นี่ของส่วนตัว รอบหน้าผมจะเตรียมกระสุน AK ไว้อีก เอาไว้แจ้งเสียทรัพยากรเยอะที่สุดไอ้พวกเนี้ย
มีพวกที่ฟาร์มนะพี่ข้างหลังอะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่รู้ใครอะ ผมตาฝาด
ชาวบ้านเหรอ
ไม่รู้ชีวิตโคตรเยอะเลยอะ ใช่ไหมวะ ผมตาฝาดวะ ดูดีนะ
โอ้ใช่ถ้ามันยิงเรา
พวกไอ้นั่นอะ
เป็นพวกนี้มันยิงเรา
บัตรประกันมันช่วยอะไรเหรอพี่ประกัน
เวลาเอง
เทพอาวุธ
ปิดเบสชิบหายแล้วมึง
พอ อะไรนะพี่อะไรนะ
ใครไม่ปิดเบสอ่ะ
มีคนอยู่ที่เบสอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหาตามพุ่มกินคน
มีคนเข้าเบสแล้วเหรอ
เผื่อมี
ระวังด้วยพี่มันมาแก้แค้นนะ แต่ไอ้หัวแดงโดนผมนัดเดียวอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิไอ้ชุดแดง
จับปืนเลยนะเผื่อโดนดักยิง
ได้ครับ
ผมเข้ามาใกล้เบสแล้วนะขับมอเตอร์ไซค์มาสอง
ใครเราหรือเขา
ผม
โอเค
ข้างบนเคลียร์นะ
คนมันเยอะจัดอ่ะ
มันเสียของเยอะเรายิงตายไป6ตัว7ตัวเมื่อกี้
จริงพี่จริง
14แล้วนะครับ14แล้วนะเจอกัน หลังจากนี้ขอให้โชคดีครับ
ครับผม
ผมก็ไปเหมือนกันเขาว่ากันพรุ่งนี้
ไปเหมือนกัน พรุ่งนี้ไปสอบโอ้
บอสเก็บบอลอะไรบอส
ที่.22เขาใช้ปืนอะไรนะ
ดู
มีด้วย
แม่งปืนพกสองนัดตายใครจะเล่นกับมันวะ
มันเป็น
พวกอะไรพี่.50เหรอ
ไม่รู้มันแค่สองนัดตายเหี้ยแม่งใครจะเล่นกับมัน
ลูกโม่อ่ะลูกโม่หรือปืนยิงควายอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ลูกโม่มันไม่ได้ใช้ลูกโม่ไอ้เนี่ยไอ้นี่มันใช้ heavy pistol สองเม็ดตาย
อ๋อไอสัตว์ปืนยิงควายพี่โต
มันไม่มีให้ craft ด้วยนะคือมันเอามายังไงอ่ะแล้วคือมัน
มี ให้ครับมีให้ครับผมไปดูมาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ heavy pistol อ่ะ
มันเหี้ยเกินมาสองเม็ดตายเลยอะ
ได้ใส่เกราะไหม
ฮะ
ได้ใส่เกราะกันไหม
ใส่เกราะ10ใส่เกราะ10%
เกราะ 10%
ตอนนั้นเกราะ10%แล้วก็ดูบุหรี่อีก3 40เกราะ50อะ
เอาอยู่เปล่าวะ
สองไม่ตายอ่ะ
ผมใส่เกราะสี่ใส่เกราะสี่โดนยิงอยู่หลายนัดนะตอนมันมายิงตอนรอบแรกอะ
เกราะสี่หาจากไหนอะ
เกราะสี่ผมได้จากไอ้กิจกรรมอะไอ้ไปขโมยรถบรรทุก
มี
ยังไม่
พวกหาไอเดียกระสุนอย่างเงี้ยมีจุดฟาร์มไหม
กระสุนAED พวกนี้เหรอ
อุ้ยขอโทษครับ
ก็น่าจะจุดไฟเอ้ยเองอย่าเล่นนี่บอกแล้วบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าเล่นไม่อย่าเล่นอาวุธ
ครับครับท่าน
หาจากไหนอ่ะผมจะได้ไปหาของในตู้มันจะล่อยหลอแล้วตอนเนี้ย
กระสุนพวกกระสุนไอ้762พวกเนี้ยมันต้องคราฟแต่ถ้า9 มม 380นะร้านปืนนะพวกเนี้ยร้านปืนแล้วก็จุดที่คิดว่าเป็นไอ้เนี่ยที่มีของอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
จุดที่คิดว่าเป็นจุดที่ กล่องทหารอะไรพวกนี้อยู่อ่ะตอนนั้นจะมีอยู่
โอเค
โอเคครับคนดูผมไปแล้วเด้ ไปแล้วชูหมัวโคตรมันอ่ะอยากให้ได้เล่นอีกคอมเมนต์มา เสียงอะไรวะ คอมเมนต์มาดิ